เอาแล้ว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 เสี่ยบอยแล้วแล้ว นี่ครับ ลื่นครับปัดลงข้างทางเลยมาดูว่าจะเอาขึ้นไหม จะขึ้นไหม เอ้ยเสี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 ยพอพอพอ ไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองดูครับว่าพี่แกจะเอายังไง ประสบการณ์ล้วนๆครับ ดันขึ้นเลย นี่ดันขึ้นเลยประสบการณ์ล้วนๆครับแมคโคร ขอให้ยืนเหลี่ยมดีๆครับ โอ้ เสี่ยบอยน่าเสียเลย <laughs> เสียตาลครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงละ ฝั่งนู้นก็เสียติน เติมน้ำมันให้แมคโครอยู่ครับ โอ้เขามาหาปลากันครับเต็มเลย โอ้ น้ำมันเริ่มลดนะครับคนเลยมาหาปลากัน ตรงนี้รถไถดันไม่ทันแล้วครับต้องไปเทกันที่วัดด้วย อากาศมันเปลี่ยนครับโอ้โห เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ตกกลางคืนนี่หนาวจัดครับ กลางวันนี่ ออกจะร้อนๆร่างกายนี่จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกมันวูบวาบวูบวาบในร่างกายเนี่ย แทบอยากจะไม่ ลงจากรถเลยครับ เอามาดู ต้อม ยืนบนทางเลยครับ นี่ครับส่วนฝั่งนี้ก็รอกันครับ ต่อคิวกัน ก็มี เจ้าอาร์ม นะครับหมอตาลแล้วก็ทอทง ถึงที่เราแล้ว ใครนอ ใครนอนี่ใครนอนี่ รถเป็นได้รถเอาเข้าไปแล้วนั่นน่ะไปหุงข้าวเด้อ หุงยัง นั่นน่ะรถเขาเข้าไปให้นะ ฮะ ตอนนี้มันจะเที่ยงแล้ว อันนี้ใครเนาะครับไม่รู้เลยนี่ เดินมานี่ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับอีก15 นาทีเที่ยง เอามาดูฝั่งนี้ทำอะไรกัน จะเอารถ ดำของเจ้านนท์ ไปทอยดินหรือเปล่าครับ นี่ชุดที่เข้ามาเทในวัดครับ ตอนนี้ก็หันมาหาวัดหมดแล้ว ใกล้ๆครับระยะทาง200 เมตร แต่เหนื่อยหน่อยก็ดินติดกระบะนี่แหละ เอาหัวเข้ามาได้ครับ วิ่งออกทางนู้นเลย วิ่งลัด ป่าออกไปเลยครับ พอลื่นแล้ว อย่างนี้พอไง ครับ
พุ่งหนาไปเลยครับไปเลยพุ่งหนาเลยไปเที่ยวพุ่งเลยพุ่งหนาไปเลยออกไปเลย
พ่อใหญ่เราบอกให้ไปเที่ยวทั้งหนาผมครับ หนาไปเลยแล้ววะ อย่าได้พ่อใหญ่ผมจบมานี่ยากได้เจ้า พื้นที่วัดครับ เป็นวัดป่า ไม่รู้ดินติดกระบะเยอะหรือเปล่าไม่รู้เลย หนักๆเหลือเกิน เดี๋ยวลงไปดูก่อน โอ้เป็นไปได้ไงไม่รู้ครับไม่มีดินติดกระบะว่าโต แน่นอนเว้ยอินดี้ ลัดป่าลัดป่าลัดดงกันนี่แหละ มีรถไถเคลียร์ทางให้ครับ อะไรถือว่าโอเคเลย ถามอะไรกัน นี่ครับไล่ถามทุกคันครับได้กี่เที่ยวแล้วครับพี่ได้กี่เที่ยวแล้วต้อมได้กี่เที่ยวแล้ว บอยได้กี่เที่ยวแล้ว <laughs> จัดสถิติครับ เท่าแก่ ติน เดินมาหาผมแล้วเดินมาหาผมแล้ว เดินมาแล้วครับบ่นอะไรไม่รู้ครับบ่นอะไรมาแล้วแมมมาแล้ว มาดูแกจะถามว่าไงครับมาดู ครับ
แม่ไพ่ลน2 เซนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้แล้วไอ้บอยเก็บมา
ล่ะไม่รู้ว่าแหนบใครแหนบผมหรือเปล่า
ดูหรือยัง
ยัง
ลงกลับเลย
สองตับเลยเหรอ
ได้
แหนบหน้าหรือเปล่าวะ
แหนบหลัง
แหนบหลังบอก ดีไหม เก็บมาสองตับฮะ
ไม่มีดอก โอ้ยทง
ไอ้ทงเหรอโอ้ เท่าแก่หลอกแล้วครับแล้วไม่หลุดตรงไหนอ่ะ
ดูในป่ายางเลย ป่าในวัดอ่ะ
หลุดสองตับเลย
สองเส้นเลย
เหรอ อุ้ย
มันน่าจะลงหลุมอ่ะ แค่ทีเดียวอ่ะแม่เลย
โอ้
ทีนี้มันหนักด้วยเนาะ
ดูแล้วของไอ้ธงใช่ไหม
ดูแล้ว
เท่าแก่เล่นเราเสียวเลย
ย่อยเลย
ไปแล้วครับ ชิ้นส่วนหลุดไปแล้วหนึ่งคัน ทอทงแหนบหลุดไปแล้วครับ เสียตินบอกเรียบร้อยเลย <laughs> ยังมีมาแกล้งเราอีกนะ โอ้ แหนบทอทงครับหักไปเรียบร้อย อ้าวเจ้าคุณเงิน แสดงว่าเมื่อกี้ไปขันน็อตเฉยๆแสดงว่าน็อตตัวนั้นหลวมครับน็อตไอ้ ล็อกฝาท้ายหลวมครับ น็อตล็อกบูทอ่ะ แสดงว่าไปไล่ขันแน่น แหนบหลุดไปแล้วครับหนึ่งคันนะฮะทอทงฮานาหมี หลุดอยู่ในป่าเมื่อกี้แหละครับป่าของวัดเมื่อกี้แหละ <laughs> ลงหลุมครับหักเลยเสียตีนบอก หักสองเส้นเลยครับ โห ดินอย่างเงี้ยมันหนักครับ แต่มันก็ต้องวิ่งนะเพราะว่ามันเป็นงานคิวงาน เราวิ่งตามคิวที่เขากำหนดอะครับ นี่ อีกครึ่งบุ้งกีครึ่งบุ้งกี อีกครึ่งบุ้งกี ดูว่าพี่ตีจะตักมาเต็มบุ้งกีหรือครึ่งบุ้งกี <laughs> เอาเจ้าขุนเงิน หนึ่งบุ้งกีครับ โอเคไปได้แล้วปีดแล้ว นี่ครับ ดูควันขโมงไหมครับมา โอ้ท่อสั่นท่อสั่น <laughs> นี่ เทอร์โบยังท่อสั่นเลยเอา มาดูเจ้าต้อมครับ ต่อไป ขยับรถเข้าไปหาครับพี่น้อง เกาะติดสถานการณ์นะ <laughs> นี่มาดูว่า ออกตัวจะสั่นไหม จะลื่นไหมครับ ถามว่าไปได้ไหมไปได้ทุกคันครับแต่มันจะลื่นขี้โคลนขี้โคลน นี่บอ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 บแบะบายโอ้ยัง เดี๋ยวมีแถมมีแถม จัดไปอีกหนึ่งบุ้งกี นี่ ออกตัวได้ นี่เรียบร้อยครับ เจ้าต้อมไปสบาย มา อินดี้เข้า อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ พากันวิ่งกันแต่เช้าครับ ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง อ้าว ไม่ถึง ไม่ถึง ถอยใส่ครับ เอา ก็ใครอยากจะเทใกล้ๆ นี่ก็เทครับ แต่ตรงเนี้ยมันสุดแล้วนะ รถไถแทบจะไม่มีที่ไอ้นี่ละ ที่วนรถละ เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว นี่ครับ เอาต้อม ต้อมเหมยใจเย็นเทใกล้ๆ นี่เอา นี่ เดี๋ยวผมไปเทวัดอีกเที่ยวหนึ่ง ผมก็กลับมา ผมก็จะจอดเป่ากองรถแล้วครับ ก็ปล่อยให้น้องๆ วิ่งกัน ตอนบ่ายเราค่อยลุยต่อครับ พักเบรกก่อน 1 ชั่วโมง แต่ 1 ชั่วโมงนี้ก็ได้หลายเที่ยวนะ เพราะว่างานมันเป็นงานปากบ่อเนาะ แต่ว่าผมไล่เก็บงานตั้งแต่เช้าแล้วครับ วิ่งก่อนน้องๆ เลย เพราะว่าแมคโครแกตื่นมาปุ๊บเช็ครถเสร็จปุ๊บนี่ พี่ตีแกจะมาตักเลยนะครับ นี่ชายบ้านนา ชายบ้านนา ชายบ้านนาครับ จ้อง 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 หาคลิปแล้ว หาคลิปแล้ว จ้อง <laughs> เด็กๆ พวกนี้ชอบแหย่แก เราน้อยปีนขึ้นรถแล้ว สำหรับคลิปนี้ถ้าทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม <laughs> แกล้งตาชายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม